วันนี้ในการจะมานึ่งไก่นะครับผม วันนี้จะมาตำเครื่องก่อนนะครับมีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงแล้วก็ข่าตะไคร้นะครับผม แล้วก็เราต้อง ลงมือทำเลยนะ กำลังตำนะครับผม ผม เพราะว่าเครื่องเครื่องละเอียดแล้วนะครับผมถ้าเครื่องละเอียดแล้วก็ ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่เครื่องลงไป ใส่ เครื่องปรุงน้ำปลา นิดเดียวนะครับ ใส่ซอสผาหอยนางรมนะครับผม นิดนึง รสดี นิดนึง ชูรสนิดนึงครับผม ใส่ตามใจชอบนะครับผม แล้วก็คนนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับผม คนให้เข้ากัน ครับต่อไปก็นึ่งนะครับผม นึ่ง ปิดฝานะครับผม รออีกสักครู่นะครับผม